พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
ท้าวสุรนารี
ท้าวสุรนารี เดิมชื่อ โม ท่านเป็นบุคคลสำคัญของจังหวัดนครราชสีมา เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสี่ ได้เข้าพิธีสมรสกับพระยาสุริยเดช หรือทองคำ ตำแหน่งปลัดเมืองนครราชสีมา เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า
คุณหญิงโมเป็นผู้กอบกู้เมืองนครราชสีมาจากกองทัพของเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ที่คิดแยกตนเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อไทย และยกกองทัพขึ้นมายึดเมืองนครราชสีมา ในขณะที่เจ้าเมืองกับพระยาปลัดไปราชการที่ต่างจังหวัด และกวาดต้อนชาวเมืองนครราชสีมาไปเป็นเชลยศึก ซึ่งคุณหญิงโมได้ถูกจับตัวไปด้วยคุณหญิงโมเป็นผู้ที่มีความฉลาดหลักแหลม จึงออกอุบายต่างๆ เพื่อให้กองทัพเดินทางช้าลง และวางแผนให้ผู้หญิงขอมีด จอบ เสียม มาใช้ซ่อมเกวียนและทำอาหาร แต่แท้จริงแล้วกลับนำมีด จอบ เสียมนั้นมาลอบตัดไม้เป็นอาวุธ ระหว่างเดินทางมาจนถึงทุ่งสำริด แขวงพิมายจึงได้ต่อสู้กับทหาร ส่งผลให้กองทัพของเจ้าอนุวงศ์แตกพ่ายไป วีรกรรมของคุณหญิงโมได้ทราบไปถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาท่านขึ้นเป็นท้าวสุรนารี และได้รับพระราชทานเครื่องยศ ท้าวสุรนารีถึงแก่อสัญกรรมเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า สิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปี